นี่นะครับ เป็น BYD นะครับ ติดตั้งกล่อง Novel นะครับ ตัวนี้เป็น เอ ไอ นะครับ ตัวรุ่น ProMax นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นสเปค แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Snapdragon นะครับ แล้วก็ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการแบ่งสองหน้าจอให้ดูนะครับว่า ทาง Novel นะครับ เป็นตัว ProMax นะครับ ภาพจะไม่มีแหลกไม่มีกระตุกนะครับ ปากก็จะตรงกับเสียงเลยนะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้ปากตรงกับเสียงเลยนะครับ อ่า
ตามสบายเลยครับถ้าเกิดอยากได้อะไรเนี่ยก็บอกได้เลย
นะครับ ปากตรงกับเสียงเลยนะครับ อันนี้ โอเค ตัวนี้มีระบบส่งหน้าจอสะท้อนมือถือเข้าไปก็ได้นะครับ มี CarPlay ไร้สายด้วยนะครับ ระบบ Netflix อะไรใช้ได้หมด โหลดแอปพลิเคชันยังได้ผ่านระบบ Play Store ได้เลยนะครับ อันนี้เราเข้า test Netflix ให้ดู นะครับ ทำงานเร็วมากนะครับ ตัวนี้เป็น แรม แปด ซี พี ยู แปด Core ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Snapdragon แท้นะครับ ทุกอย่างของรถเหมือนเดิมเลยนะครับ ระบบรถทุกอย่างเหมือนเดิม นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น Novel ProMax นะครับ ตัว ProMax โอเคครับ ขอบคุณครับ